สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Math ที เอช นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาทำโจทย์ปัญหาเรื่องสามเหลี่ยมกันต่อนะครับ แต่ว่าเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับหาพื้นที่สามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ หาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับอ่าสูตรการหาพื้นที่นะครับ สามเหลี่ยมว่ายังไงครับ ทวนหน่อยนึงอ่าพื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณอะไรครับ คูณฐานนั่นเองนะครับ แล้วก็คูณอะไรครับ คูณสูงนะครับจำให้ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนั่นเองนะครับอ่ะ <coughs> เราไปทำเรื่องโจทย์ปัญหารูปของพื้นที่สามเหลี่ยม พื้นที่รูปสามเหลี่ยมกันเลยอ่ะเขาบอกว่าพ่อค้าพ่อทำกระบะทรายสำหรับเด็กไว้ที่มุมบ้านนะครับ มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีขนาดดังรูปนะครับอ่ะกระบะทรายนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับอ่ะวิธีหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับ พอพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยฐานนะครับ คูณด้วยสูงนั่นเองนะครับ เศษหนึ่งส่วนสองยังเหมือนเดิมครับ ฐานมองออกยังครับ เราจะกำหนดให้ด้านไหนเป็นฐานครับ มองออกยังเอ่ย มองออกยังครับ เราจะกำหนดให้ด้านนี้เป็นฐานนะครับ เราจะกำหนดให้ด้านนี้เป็นฐาน เพราะฉะนั้นด้านไหนจะเป็นสูงครับ ด้านนี้จะเป็นสูงนั่นเองนะครับ อ่า นะครับ ด้านนี้จะเป็นสูงนั่นเองนะครับ แล้วฐานยาวเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับ สูงเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่า เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ ก็หาพื้นที่ได้เลย ตัดกันก่อนนะครับ ก่อนคูณ เอา สอง หาร สอง ได้ หนึ่ง สอง หาร หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ หกสิบ นั่นเองนะครับ หรือใครจะหารตัวนี้ก่อนก็ได้ครับ เหลือ แปดสิบ นะครับ คำตอบออกมาได้เท่ากันนะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วทำยังไงต่อครับ ก็เอา แปดสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ แปดคูณ แปดสิบ คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เท่าไหร่ครับ เอา สิบสอง เอา แปด ไปคูณ สิบสอง ได้เท่าไหร่ครับ เก้าสิบหก นะครับ มีศูนย์กี่ตัวครับ ศูนย์ สอง ตัวใส่ ศูนย์ สอง ตัว ตอบแล้วครับ เก้าพันหกร้อย หน่วยเป็นตาราง หน่วยเป็นเซนติเมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ เป็นไงครับ ง่ายไหมครับ หาพื้นที่สามเหลี่ยม ง่ายนะครับ ไม่ยากแล้วนะครับน้อง อ่ะ เผื่อใครข้องใจนะครับ เผื่อใครข้องใจนะ ถ้าน้อง ถ้าสมมุติน้องให้ตรงนี้เป็นฐานนะครับ ตรงสีแดงนี้นะครับ เป็นฐานนะครับ อืม เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าน้องบอกให้ตรงนี้เป็นฐานนะครับ ด้านไหนจะเป็นสูงครับ ด้านนี้ต้องเป็น ตรงนี้เป็นมุมย่อใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นด้านนี้จะต้องเป็นอะไรครับ ด้านนี้ต้องเป็นอะไรครับ ด้านนี้เป็นสูงนั่นเองใช่ไหมครับ ลองแทนค่าสูตรนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานยาวเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบ สูงยาวเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ อ่า เห็นไหมครับหนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งร้อยยี่สิบคูณหนึ่งร้อยหกสิบครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ได้คำตอบเท่ากันนะครับ เก้าพันหกร้อย ตาราง ซมนะครับ สองหารสองได้หนึ่ง สองหารหนึ่งร้อยหกสิบได้แปดสิบเห็นไหมครับ ได้แปดสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันเลย คำตอบออกมาเท่ากันนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ว่าน้องจะกำหนดด้านไหนเป็นฐานด้านไหนเป็นสูงนะครับ คำตอบออกมาได้เท่ากันหมดเลยนะครับ ยกเว้นถ้าน้องไปคำถ้าน้องไปกำหนดด้านนี้ให้เป็นฐานนะครับ สูง อ่า มุมยอดจะอยู่ด้านนี้ ทีนี้เส้นสูงมันจะเป็นเส้นนี้ครับ แต่โจทย์ไม่ได้บอกเส้นสูงมาใช่ไหมครับ อ่า โจทย์ไม่ได้บอกเส้นสูงมา เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นน้องจะหาฐานได้ เอาฐานด้านนี้เป็นฐานไม่ได้นั่นเองนะครับ อืม ถ้าโจทย์บอกเส้นสูงมาน้องถึงจะทำได้นะ อ่า ถ้าน้องบอกโจทย์ อ่า ถ้า ถ้าโจทย์บอกมาน้องถึงจะทำได้ แต่เขาไม่ได้ให้มาน้องก็ต้องกำหนดด้านที่โจทย์มันให้มานั่นเองนะครับ อ่า โอเค เข้าใจแล้วนะครับ ขอลบตรงนี้ออกก่อน อ่า โอเค นะครับ อ่า เดี๋ยวไปทำข้อต่อไปกันเลยครับ อันนะครับ ตัดแผ่นสังกะสีรูปสามเหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กว้าง หกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ ยาว แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ คือรูปสี่เหลี่ยมที่อันตัดได้นะครับ นี่ รูปสี่เหลี่ยมที่อันตัดได้นะครับ รูปนี้นะครับ เป็นแผ่นป้ายรูปสามเหลี่ยมดังรูปนะครับ ตัดสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมนะครับ อ่า ตัดสังกะสีรูปสี่เหลี่ยมให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ดังรูปนะครับ อ่า เดิมทีนะครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สีน้ำเงิน แล้วอันเขาก็ตัด ตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ตัดให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ตรงนี้เขาก็ตัดทิ้งไปนะครับ ตรงนี้เขาก็ตัดทิ้งไปนะครับ ในความหมายของโจทย์บอกมานะครับ เสร็จแล้วยังไงต่อครับ แล้วพ่นสีบนแผ่นป้ายทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ อันต้องพ่นสีเป็นพื้นที่เท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่าพ่นด้านหน้าและด้านหลังแสดงว่ามีกี่ด้านครับ อ่า พ่นด้านหน้าและด้านหลังมีกี่ด้านครับ สองด้านนั่นเองนะครับ ทีนี้ด้านนี้นะครับที่เขาพ่นนะครับ มันกี่ด้านครับ ด้านที่เขาพ่นมันหนึ่งด้านนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าสองด้านมันต้องทำไมครับ มันถ้ามันสองด้านก็ต้องคูณด้วยสองนั่นเองนะครับ ถ้าฉะนั้นน้องหาพื้นที่ออกมาหนึ่งด้านก่อนนะครับ ว่าพื้นที่หนึ่งด้านนะครับ มันมีพื้นที่เท่าไหร่ อ่ะ พื้นที่ สามเหลี่ยมนะครับ เท่ากับอะไรครับหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยฐาน คูณด้วยสูงนั่นเองนะครับหนึ่งส่วนสองนะครับ เหมือนเดิมฐานยาวเท่าไหร่ครับกำหนดให้ด้านไหนเป็นฐานอ่ากำหนดให้ด้านนี้เป็นฐานนะครับ แล้วด้านไหนเป็นสูงครับ ด้านนี้เป็นสูงนั่นเองนะครับ เพราะสูงนะครับก็คือพอเรากำหนดให้ด้านนี้เป็นฐานนะครับ ด้านนี้จะเป็นอะไรครับ มุมยอด ด้านนี้จะเป็นมุมยอดใช่ไหมครับ ด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นมุมยอดใช่ไหมครับ แล้วเส้นที่ลากจากมุมยอดลงมาตั้งฉากกับฐานนะครับตึ๊ดๆๆก็คือเส้นนี้นั่นเอง แล้วเส้นนี้กับเส้นนี้มันทำไมกันครับ มันเท่ากันนั่นเองนะครับ เพราะสรุปเส้นนี้ก็คือเส้นสูงนะครับ อันนี้คือความยาวฐาน อ่ะแทนค่าเลยครับ ความยาวฐาน แปดสิบ เซนนะครับ สูงเท่าไหร่ครับ สูง หกสิบห้า เซนนั่นเองนะครับ ได้พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่าไหร่เอ่ย อ่า เอาสองหารสองได้หนึ่ง สองหารแปดสิบได้สี่สิบนะครับ เอา สี่สิบ ไปคูณ หกสิบห้า ดับได้เท่าไหร่ครับ ห้า สี่ ยี่สิบ นะครับ ใส่ศูนย์ทดสอง หก สี่ ยี่สิบ ทดสอง เป็น ยี่สิบหก นะครับ ใส่ศูนย์อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่า สี่สิบ มีศูนย์ หนึ่งตัวนะครับ อ่า <coughs> นะครับ <coughs> ได้เป็น สองพันหกร้อย หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ อ่า หน่วยเป็นตารางเซนติเมตร จบยังครับ จบยังครับ ยังไม่จบครับ เพราะอะไรครับ เพราะนี่คือกี่ด้านครับ หนึ่งด้านนั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เขาให้หากี่ด้านครับ สองด้านใช่ไหมครับ ก็เอา สองพันหกร้อย คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณ สอง ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าพันสองร้อย ต้องใช้สี ต้องพ่นสีเป็นพื้นที่ ห้าพันสองร้อย ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ อ่า อันเนี้ยถึงจะเป็นคำตอบที่แท้จริงครับ ตอบ ห้าพันสองร้อย นะครับ <coughs> อ่ะ ข้อต่อไป อันนี้เป็นแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนของน้องๆนะครับ หน้าที่ สามสิบเก้า ครับ ปิ่นตัดผ้านะครับ เพื่อทำธงรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ มีพื้นที่ฐานยาว สามสิบ เซนติเมตรนะครับ สูง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ผืนผ้าที่ใช้ทำธงติดคิดเป็นพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ธงหนึ่งผืน ธงหนึ่งผืนนะครับ ธงหนึ่งผืนนะครับ มีพื้นที่ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานนะครับ คูณด้วยสูงนั่นเองนะครับ แทนค่าเลยครับหนึ่งส่วนสองคูณฐานยาวเท่าไหร่นี่ครับ ฐานโจทย์บอกมาแล้ว ยาวเท่าไหร่ครับ สามสิบ นะครับ สูงยาวเท่าไหร่ครับ สูง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สองหารสองได้หนึ่ง สองหารสิบได้ สิบห้า นั่นเองนะครับ แล้วเอา สิบห้า ไปคูณกับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ เจ็ด ห้า สาม ห้า ทดสาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ทดสามเป็นสิบนะครับ ห้า สอง สิบนะครับ สอง หนึ่ง สอง ถึงหนึ่งเป็นสาม รวมกันได้ สี่ร้อยห้า นั่นเองนะครับธงหนึ่งผืนนั่นเองนะครับมีพื้นที่สามเหลี่ยม นะครับเท่ากับสี่ร้อยห้าหน่วยเป็น ตาราง เซนติเมตรนั่นเองนะครับธงหนึ่งผืน แล้วโจทย์ถามเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบผืนคิดเป็นพื้นที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นธงหนึ่งร้อยยี่สิบผืนนะครับ มีพื้นที่นะครับ เท่ากับสี่ร้อยห้าคูณด้วยเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับอ่าคูณเลยครับ ก็เอาสี่ร้อยห้านะครับไปคูณกับสิบสองนะครับ ห้า สอง สิบนะครับ สี่ สอง แปด แล้วก็หลักสิบใส่ศูนย์นะครับห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์นะครับสี่ หนึ่ง สี่นั่นเองรวมกันได้ ศูนย์ หก แปด สี่นะครับได้เท่ากับ สี่พันหกร้อย อ่ามันได้ สี่พันหกร้อยแปดสิบ อย่าลืมนะครับเราคูณ เราคูณสิบสองนะครับแต่ว่าตรงนี้มีศูนย์อีกหนึ่งตัวใส่ศูนย์ขึ้นไปให้มันนะครับก็กลายเป็น สี่หมื่นหกพันแปดร้อย ตอบ สี่ เอ่อ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย สี่หมื่นแปดพันหกร้อย หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ ครับไม่ยากเลยนะครับอ่าข้อต่อไปครับ ติ๊กนำกระดาษสีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับที่มีความยาวด้านละ สิบห้าเซนติเมตรนะครับมาแบ่งเป็นสองส่วนนะครับตามแนวเส้นทแยงมุมนะครับกระดาษสีแต่ละส่วนนะครับมีพื้นที่เท่าไหร่อ่ะ ถ้าใครมองไม่ออกนะครับวาดรูปครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอ่าเขาเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ความยาวด้านละเท่าไหร่ครับที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสความยาวด้านละสิบห้าด้านนี้ก็ต้องสิบห้า เซนด้วยนะครับอ่า แล้วเขาบอกว่าอะไรครับเขาบอกว่า เขาบอกว่าอะไรครับ ตัดแบ่งเป็นสองส่วนตามแนวเส้นทแยงมุมอ่ะพี่เคยบอกแล้วนะครับนี่คือเส้นทแยงมุมเกิดรูปอะไรครับเกิดรูปสามเหลี่ยมทั้งหมดสองรูปนะครับนี่รูปที่หนึ่งนี่รูปที่สองนั่นเองนะครับอ่า เขาบอกตลาด กระดาษสีแต่ละส่วนมีพื้นที่เท่าไหร่อ่ะเขาถามหา เขาถามหาเท่าไหร่ครับ รูปเดียวนั่นเองนะครับเขาถามหารูปเดียวนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ สามเหลี่ยมนะครับ กระดาษ สี หนึ่งแผ่น รูป สามเหลี่ยมนะครับ มี พื้นที่เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสองคูณ ฐานยาว ถ้ากำหนดให้ด้านนี้เป็นฐาน นะครับถ้าให้ด้านนี้เป็นฐานนะครับ ด้านนี้ต้องเป็นอะไรครับ สูงนั่นเองใช่ไหมครับอ่า คูณด้วยเท่ากับฐานเท่ากับสิบห้าสูงเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบห้านะครับ จะสังเกตว่า ข้อนี้นะครับ มันตัดทอนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเลขอะไรครับมันเป็นเลขคี่ทั้งคู่ใช่ไหมครับอ่าน้องก็คูณไปก่อนได้เลยครับ สิบห้าคูณสิบห้าได้เท่าไหร่ครับ สองร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็ส่วนสองนั่นเองนะครับแล้วค่อยมาหารสองเหลืออีกทีนะครับสองร้อยยี่สิบห้าหารสองนะครับเหลือเท่าไหร่ครับ หนึ่งหนึ่งสองจุดห้า นั่นเองนะครับ หน่วยเป็นอะไรครับ ตาราง เซนติเมตรนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับ อ่ะข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่าช่างตัดกระจกเงาเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวอ่าน้องรู้จักสี่เหลี่ยมรูปว่าวใช่ไหมครับ น่ะสี่เหลี่ยมรูปว่าวเป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับอ่าเดี๋ยวเรื่องสี่เหลี่ยมเดี๋ยวเราจะไปเรียนละเอียดกันอีกทีในบทหน้านะครับโอเคเพราะบทหน้ามันเป็นรูปเรื่องรูปหลายเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวจะทวนเรื่องสี่เหลี่ยมให้ด้วยนะครับโอเค เออช่างตัดรูปกระจกเงาเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับที่มีขนาดดังรูปอ่าเขาให้ดูขนาดนี้นะครับอ่า และเขาบอกว่าเมื่อนำไปติดผนังนะครับผนังส่วนที่ติดกระจกเงาคิดเป็นพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ผนังที่ติดกระจกเงานะครับ ก็คือหาพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้นั่นเองนะครับอ่า หาพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ข้อนี้ทำยังไงครับอ่ามันไม่ใช่รูปสามเหลี่ยมอะครับมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมหารูปหาหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมเลยได้ไหม ได้นะครับ หา หาพอทอสี่เหลี่ยมนะครับรูป ว่าวได้เลย นะครับ อ่าแต่ถามว่าเรื่องนี้เราเรียนเรื่องอะไรครับ เราเรียนเรื่องสามเหลี่ยมกันอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะหาเป็นรูป เราจะหาเป็นพื้นที่ของสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ หาพื้นที่นะครับของสามเหลี่ยมนะครับนะครับหาได้ยังไงครับดูนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่แบ่งรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวออกเป็นสองส่วนนะครับ ปึ๊บ อ่า เกิดเป็นรูปอะไรครับ เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับ นี่รูปที่หนึ่งนั่นเองนะครับ นี่รูปที่สองนั่นเองใช่ไหมครับ อ่า ดูรูปที่หนึ่งนะครับ หาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ได้เท่ากับอะไรครับหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงไม่เขียนสูตรแล้วนะหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานของรูปที่หนึ่งยาวเท่าไหร่ครับ ก็คือจาก จากเส้นนี้นะครับ มาเส้นนี้นั่นเองนะครับ ฐานยาวเท่าไหร่ครับ ฐานยาวนี่โจทย์บอกเท่าไหร่ครับหนึ่งเมตร ตัวนี้มันเป็นเซน ตัวนี้มันเป็นเซน ตัวนี้เป็นเมตรนะครับ แปลงให้มันเป็นเซนเท่ากัน หนึ่งเมตรเท่ากับ หนึ่งร้อยเซนนะครับ อ่า ได้ฐานยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยเซนนั่นเองนะครับ คูณด้วยสูงเท่าไหร่ครับ สูงก็คือเส้นที่ลากจากจุดมุมยอดลงมาตั้งฉากกับฐานนั่นเอง ตรงนี้ตั้งฉากนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นสูงกับเส้นนี้กับเส้นนี้ยาวเท่ากัน สูงเส้นนี้ยาวเท่าไหร่ครับ สี่สิบนะครับ ได้พื้นที่เท่าไหร่เอ่ย เอาสองหารสองได้หนึ่ง สองหารสี่สิบได้ยี่สิบนะครับ ยี่สิบคูณร้อยได้เท่าไหร่ครับ สองพัน หน่วยเป็นตลสม หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปรูปที่สองครับ หาพื้นที่สามเหลี่ยมครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐานยาวเท่าไหร่ครับ ฐาน ฐานคือด้านเดียวกันกับด้านรูปที่หนึ่งนะครับ ฐานคือเท่าไหร่ครับหนึ่งเมตรก็คือหนึ่งร้อยเซนนั่นเองนะครับ สูงคือเท่าไหร่ครับ ถ้าด้านนี้เป็นฐาน ด้านนี้เป็นมุมยอด เส้นสูงคือเส้นนี้นั่นเองนะครับ เส้นสูงปึ๊บปึ๊บลงมาตั้งฉากนะครับ อ่า เส้นสูงคือเส้นไหนครับ คือความยาวด้านนี้กับความยาวด้านนี้เท่ากันนั่นเองใช่ไหมครับ อ่า โจทย์บอกมาแล้ว เพราะฉะนั้นด้านสูงยาวเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับ เอาสองไปหารสองได้หนึ่ง สองไปหารหนึ่งร้อยยี่สิบได้หกสิบนะครับ หกสิบคูณร้อยได้ หกพัน นั่นเองนะครับ หน่วยเป็น หกพัน ตลสม เพราะฉะนั้นไอ้ที่เป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ รูปนี้นะครับ อ่า สี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้นะครับ มีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เอารูปหนึ่งกับรูปสองมาบวกกันนั่นเองนะครับ ก็คือได้ สองพัน บวกด้วยเท่าไหร่ครับ บวกด้วย หกพัน ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดพัน ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับอ่า ไม่ยากเลยนะครับน้องๆ อืม ข้อต่อไป ขุนกล่าวว่าเราไม่สามารถหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มีมุมยอดเป็นมุมฉาก และมีด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ สิบสอง เซนติเมตรได้ ขุนกล่าวได้ถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใด อ่า ข้อนี้นะครับ ลองวาดดูก่อนนะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มียอดเป็นมุมฉากนะครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มียอดเป็นมุมฉาก สามเหลี่ยมหน้าจั่วอ่าว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่มียอดเป็นมุมฉาก เดี๋ยวนะ สามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นยังไงครับ สามเหลี่ยมหน้าจั่วเป็นอย่างนี้ใช่ไหมด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากัน แต่ว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วที่เป็นมุมฉากนะครับ พี่ให้ด้านนี้นะ กับด้านนี้นะครับ ยาวเท่ากัน เท่าไหม ไม่เท่า เอาใหม่ อ่ะน้องมองว่าให้มันเท่ากันแล้วกันนะครับ ด้านนี้ยาวกับด้านนี้นะครับ แล้วตรงนี้เป็นมุมฉากนะครับ อ่า แล้วก็ลากเส้นส่วนของเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งมาปิดเลยนะครับ ก็จะได้รูปสามเหลี่ยม ได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากนะครับ ที่มีด้านประกอบมุมฉากยาวเท่ากันนะครับ แล้วก็โจบอกอะไรไหมครับ ด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละ สิบสองเซนติเมตรนะครับ สิบสอง สิบสอง ซม สิบสอง ซม ทีนี้โจทย์ก็ถามว่าอะไร โจทย์ก็ถามว่าขุนกล่าวได้ถูกต้องหรือไม่เพราะเหตุใดเขาบอกมาเราไม่สามารถหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนี้ได้นะครับ อ่า โจทย์บอกว่าเราไม่สามารถหาได้จริงไหมครับ ไม่ถูกต้องหรือไม่ครับ ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง เรา เรา เราเซียนนะครับ เราสามารถหาได้ครับ เราสามารถหาได้นะครับ โดยอะไรครับ โดยกำหนดให้ด้านนี้เป็นฐานใช่ไหมครับ และด้านนี้เป็นอะไรครับ เป็นสูงนั่นเองนะครับ อ่า พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานนะครับ คูณด้วยสูงนั่นเองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งส่วนสองคูณด้วยเท่าไหร่ครับสิบสองคูณด้วยสิบสองนะครับ เอาสองหารสองเหลือหนึ่ง สองหารสิบสองเหลือหก สิบสองคูณหกได้เท่ากับเจ็ดสิบสองนะครับ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ อ้าว เราหาได้นี่ไม่ใช่เราหาไม่ได้เห็นไหมครับ เราหาได้เพราะเรารู้ เรารู้ฐานนะ เรารู้สูงเนี่ย เราก็เลยสามารถหาพื้นที่ได้นั่นเองนะครับ อ่า ตอบเนี่ยครับ เป็นคำตอบแล้วครับ เราสามารถหาได้โดยพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ เท่ากับหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ฐานยาว สิบสอง สูงก็ยาว สิบสอง นะครับ อ่า ไม่ยากนะครับ โอเค ก็หาได้นะครับน้อง อ่ะ จบแล้วนะครับ จบแล้ว ก็โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะครับ จบแล้วนะครับ ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ พี่เอาโจทย์มาให้ทำอีกนะครับ อย่าลืมติดตามต่อได้นะครับ คลิปนี้นะครับ หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ